วันนี้มาสอยส้มโอนะคะ ในสวน ลูกก็เล็กเล็กเยอะมาก แต่ลูกเล็ก <laughs> พอกินได้อยู่นะคะ ลูกเล็กๆ นะคะ มีอยู่ประมาณ 100 ลูกอยู่นี่ วันนี้ก็จะสอย อุปกรณ์ในการมาเก็บนะคะ อุปกรณ์ <laughs> แต่เอามาสองเข่งเลยเนาะ สองเข่ง อ่ะ โอเค
โอ้ มันอยากเบิดแล้ว
เอาลูกไหน
เอาหมดเลย
ย่านจะมีที่โต๊ะนี่
อันนั้นแม่นก็ได้
ฮะ
เอานั้นลูก อันนั้นสอยก็ได้ เก็บ มันจะสุกแล้วมันสอยง่าย สุกแล้วสอย
ง่ายบ่
เออ ก้นไหนเหลืองๆ เอาโลด ตึบตึบตึบมาโลด
เอาลงหมดเนาะ เอาลงแค่บางส่วน
เออ เอาเลย แล้วแต่ ลูกที่ก้นเหลืองๆ นะ เอาเลย มันไม่ยาก ให้เห็นลูกใช่ไหม โอ้
เห็นคนสอย
เห็นคนสอยด้วย
มันก็สุกหมดแล้วได้สิ
นั่นแหละ ปล่อยไว้มันจะเป็นกระดัน
คนสอยไปเจ็บแขน
คนที่ซอยไปซอยบ่ได้เลยนี่ก็ได้ เอา มันคือสิยากปานนั้น มันบ่ได้ยากจักหน่วย
นี่ จะเอาอันนั้นเถอะ เอาพอนั่นก่อน
เอาหน่วยใหญ่ เอาหน่วยใหญ่ก่อน เอาลูกใหญ่โต เอาลูกใหญ่ก่อน ในเทิงหัวนี่ก็ใหญ่ สามหน่วยนี่ก็เอาโลดแล้วเนี่ย
ไหน
นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ นี่ เทิงหัวท่านนะ หนึ่ง สอง สาม ลูกนี่ก็โอเคแหละ ลูกสอง เอ๊ะ ทำไมมีแสงสี
นี่บ่
เออ เอาเลย มันไม่ยากนะ แค่สอยถูกหลักแล้วไม่ยากเลย แตบแตบเขาเดียว
มันสุกหมดแล้ว
สุกหมดแล้ว ปล่อยไว้มันก็เน่า ถิ่ม หล่นถิ่ม บ่มีไผเอา อร่อยนะ
ไปแจกคนมาเดียวยังมีใครมา
หมดแล้ว อัน เราสิเมือให้นานิน นานินเขากุ้ม อันนี้มีคนเอาอะ เฮาก็เมือไผจะเอาก็เอา เฮาแจกคนอยู่แล้ว
โอ้ย ตกถืกอันนั้น
เสียเลย
<laughs> กะละมังเสียมาเลย
นึกว่าต้นมันเสีย
<laughs> ลูกไม่เสียครับ โอ้ ทางนี้หลายแท้ มาส่องทางนี้ดูนี่หลายแท้
ให้ดู มันเอาคนด้วยไม่ได้นะ เห็นแต่ลูกเลยได้อยู่
โทรไปให้คนเห็นซอย งั้นเอาแค่นั้นซะก่อน ค่อยมาแม่นมื้อใหม่
โอ้ย ตาย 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 บ่แม่นเฮานี่แหละ มันละง่ายเด้ คือไปเห็นยาก
มันใหญ่นะ เฮาค่อยเบิ่งคือน้อย มัน
เออ ใหญ่ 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 ถอย ถอย เดี๋ยวตกเหว
โอ้ ได้อัน
เดี๋ยว แม่นยังนี่ ตาย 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 ก้นเปียก